สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นกรีดกันนะ เล่นกรีดแบบ 300% ดูนะ แล้ว เจอเซอร์ตัวไหนบ้างเนี่ยไม่เอาเซอร์ตัวเป้งๆนะมันไล่ยาก ไก่สามตัวเดี๋ยวเป็นกรีดแป๊บนึง กรีด กรีดเงียบ เอาพิงไปนะตอนที่เราไปเล่นกับเพื่อนมาเราปื้มเลย มันจะเล่นนักกีฬาสามตัวจริงๆแล้วนะ เปลี่ยนเถอะขอร้องละ ไม่อยากโดนยิง อะไรอุตส่าห์กราบไหว้เน็ต <laughs> จริงเหรอ อุ๊ย <coughs> ทำใจทำใจทำใจ ไม่มีเบนเหรอ ตัวนี้เล่นไม่เป็นนะถ้าลงคนแรกอย่าว่ากันเลยสงสารทันไอดีหายไม่ต้องสงสารค่ะเดี๋ยวรู้ <laughs> ไม่ต้องสงสารค่ะน้องเกรซไม่ได้อยากต้องการคนสงสารนะคะ <laughs> เริ่มเกมละ อาจจะไปตบหัวเซอร์กันนะคะ ขอจิ้มหน่อยอยู่ไหนบ้าง แล้ว map ก็แบบแคบมากๆสวนสนุกนะแคบมากๆบอกเลย แค่แบบไม่อยากได้ แบบแคบกว่านี้มีไม่อยากได้แคบกว่านี้ มันกว้างโคตรๆเลยแบบเนี้ย เฮ้ยเกิดตรงนี้ สถานีหนึ่งเคยไปหมดแล้วไม่มีนี่ไปสถานีสองกันดีกว่าไปเก็ตปลาไป นี่ ว่าไง mechanic อะไร mechanic จิ้มไม่ดูดิ วนจะวน แล้วก็จิ้มไปหนึ่งรอบ อย่างเงี้ยตัวต้องของฉันเอาออกไปแล้วก็ ดึงออกมา แล้วก็ จิ้มแบบนี้ ไม่ว่าเสียดายตรงนี้ไม่มีห้องวีอยากได้ห้องวีเหมือนกันนะเนี่ย ชวนคนแรกแบบนี้เกมสวยเลยสติ๊กเกอร์อันนึง จะต้องทำให้ทุกอย่างเปียก เปียก ต้องทำทุกอย่างเปียกหมดทุกอย่างจะต้องเปียก ตรงนี้เปียกมันต้องเปียก ไม่เปียกเซอร์มันไม่ชอบต้องเปียก วนให้มันเปียกเอาไว้ เปียก เปียก โอเคหอกหมดละ ใครมาใครจะมาหูขึ้นแต่หาคนไม่เจอ เปียกไปแล้วเข้ามาเปียกตายแล้ว <laughs> เข้ามาเปียกตายนะ โอ้ยน้ำหอม น้ำหอมน้ำหอมอะไรนะจิ้มช็อกสุดขีดนะ ว้ายช็อกสุดขีดแล้วคือจิ้มโดนเก้าอี้ตัวเลย อะไรอะอุดเหรอบ๊ายบาย เอาโดนจ่อยอ่ะอยากทิ้งอยากทิ้งฟรี ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามัน ไปเลย ดึงออกมา ดึงออกมาดึงไหมดึงดีวะ มันออกวงไปแล้วอ่ะ หยุดแค่นี้ก็เอาจ่อยมาด้วยอีกแล้ว โดนน้ำแตก มิจะตายเป็นคนแรก โอเคมีใครตรงนู้น บ้านสองชั้นใช่ไหม บ้านสองชั้นใช่ไหม สองชั้นใช่ไหม ไป ดึงหอมกลับมาเอาน้ำหอมไม่ได้เอาเสียน้ำหอมมาก่อนน้ำหอมเสียโอ้ยว้าว จิ้ม ไปด้วย กลับมาก่อน ให้จิ้มก่อน กลับมา ติดว้าวว้าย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  เดี๋ยวเอาให้ติด หลอกไม่ได้เลย จิ้มอีกรอบนึงจิ้มไม่โดน จิ้มนึกว่าจะใส่นกเห็นไม่ติด ไม่ติดนี่คือเขาปิงอยู่ไหม เห็นเขาบอกว่าใส่กลับไปดิ โอ้ปลาของติดคือ เปียกเปียกไม่เปียกตายเหรอเปียก8 9แล้วเปียกไปซะ เปียก เปียกอ๋อมันมีนกไม่ได้จังเลย โอ้ยพุ่งไปไหนวะเนี่ยเอ้ยกลับมาก่อน นกมาเร็วๆ ได้ไม่ได้เสียเวลามากๆ ไม่โดนเลย ไม่ตายไม่ตายที่ฟ้องที อ่ะเราไงยึกยักอ่ะยึกอ่ะยึกมายึกกลับไม่โกง ดึงกลับมา ข้ามใช่ไหมข้าม จิ้ม <laughs> ทำไมก่อน ชนะไหมเนี่ยตอนเนี้ย อยู่ไหนอะ ที่รู้เลยต้องวน เปียก เปียก เปียกไม่ชอบ กินชอบไปเล่นน้ำเปียกเปียกอันน้ำหอมมาแล้ว จิ้ม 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 จิ้มเดี๋ยวน้ำหอมอีกรอบนึง อยากใช้วิธีนี้บ้างเลย โอ๊ย นายขึ้นรถไฟลืมไปว่าติดท้ายมัน เอา น้ำหอมมาหน่อยขึ้นก่อน ขึ้น ขึ้นดิ ให้ขึ้น ไม่โดนไปด้วย ไหนทางไหน ดีว่าว เอาว่าวอ่ะ ไปไหนสะบัด จิ้มหรือสะบัดเอา จิ้ม ได้จ้า ฉันไม่มีวันให้พวกเธออยู่ที่นี่หรอกนะไปหมดตาย ใครจะมาแมลงทอดมาแน่เลยอะ ถ้าดูไม่ผิดนะน้ำหอม นี่แมลงทอดมา จะ แล้วก็จะแบบนี้ บอกแบบนี้ แล้วก็ ดึงเขากลับมา จิ้มจิ้มไม่โดนกลับมาก่อน ไม่โดน ใจเย็น เย็นเอ้ยโดนเก้าอี้เยี่ยม ทำไมโอเคเสีย จิ้มอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเสียวิ่งไปทางนู้นใช่ แล้วก็แมลงทอดอีกรอบหนึ่ง บึ้มบึ้ม อะไรแมลงทอด อะไรแมลงทอด ตีโดนแต่แมลง แมลงหมดแล้วใช่ไหมแมลงหมดแล้วใช่ไหม เด็กไปสิ เจ้าไปพวกอย่างรู้ไปไหนแล้วอะ เอาแมลงทอดก่อนแล้วก็เอาอย่างนี้อีกรอบนึง เดี๋ยวไปทางบ้านสองชั้นเห็นวิ่งไปทางบ้านสองชั้นแล้วกลับไป เอาไป โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติด อะไรอ่ะอยู่นี่นี่เอง มันหอกลับมา แล้วก็ตัวอีกหนึ่ง เดี๋ยวกลับไปเอาแมลงทอดมันน่าจะไปช่วยกัน เห็นเงาอยู่ไกลเมื่อกี้ นี่โอ๊ยติด โอ้ยติดอะไรอยู่เนี่ย โอ้ยก่อนเอาแมลงทอดเลี้ยงหอมดิ แมลงทอดกัน แมลงทอด ต้องแมลงทอดแล้วล่ะ จิ้มสวย มาทำไม มาทำไม เรื่องมาก็จะไปอยู่แล้วล่ะ อีติด ติดกลับมา ฉีดทำไมไม่ตี ไม่ตีนี่มันหอยของเธอนะ น้ำหอมหมดแล้วเหรอจิ้มอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ จิ้ม <laughs> นะกีตาต้องลุก ต้องลุกแล้วล่ะ ยังไม่ปาดีกว่าเก็บไว้ ลุกใช่ไหมลุกใช่ไหม โอเค จะ จะ ปล่อยไม่โดน โอ้ย วายโอ้ยกระตุก นี่ โอ้ยมันยึกยักเก่งอะไม่ชอบพวกยึกยักเลย จะดึงไม้ เตกสวย นี่กับน้ำหอม มันลุกแล้ว อย่างน้อยเกิดมันลุกอะเราต้องเหลือรอยเท้าเอาไว้ ต้องเหลือรอยเท้าเอาไว้ ต้องเหลือรอยเท้าเอาไว้นี่เจอรอยเท้าแล้ว นี่เดี๋ยวนี้นี่ เดี๋ยวนะน้องคิดพูดไม่ได้นี่นะลืม แต่ว่าเอาคนภาพพูดเองแล้วกันนะ น้ำหอมเห็นเอาติด น้ำหอมกลับมา อ่ะพับไม้ผิดด้าน มีคนรับไม้ผิดด้านแล้วก็เตะตายอ้าว อ้าว ไรทิติ โอ้โหแรงแต่ละคน ตัวเป้งๆตรงนั้น แค่ดูจากเกมแล้วเนี่ยดูสิคิดว่าเซียเล่นเป็นสุดละ ไหนลองไปพิมพ์หลังหน่อยสิ ไม่ต้องสงสารฉัน เรา <laughs> ไม่มีใครตอบเลยอะ จากนี้ถ้าเกิดมีคนตอบแต่จากนี้ถ้าเกิดมีคนตอบก็เดี๋ยวค่อยไป ยังไงต่อวะทำไมไม่มีคนตอบมาอ่ะคนไทยไม่ใช่หรอ ตอนแรก ก็ อยาก อ่อย แหละ โอเค ไม่มีคนตอบเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ แต่ไม่อ๋อดี กว่า สิ government อ๋อโอเค ฮ่า อ๋อไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวย่าคำนับดิย่าคำนับคำนับไปแล้วนะบ๊ายบาย